สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การสำรวจธรรมชาติบนโลกสีเขียวครับ
ในรายการมหัศจรรย์สัตว์โลกชุด Green Planet ค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับฮิปโปโปเตมัส เมื่อมีฮิปโปตัวอื่นเข้ามาในเขตของพวกมัน มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายและยอมกันไม่ได้มากครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะมันจะมีอารมณ์ก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นน่ากลัวเลยล่ะค่ะ
งั้นวันนี้เราไปดูกันนะครับว่าเวลาที่ฮิปโปโปเตมัสโมโหนั้น
ค่ะ
จะน่ากลัวขนาดไหนครับ
ส่วนตอนนี้มาฟังคำถามประจำวันนี้ก่อนค่ะ ขอถามคุณผู้ชมว่า เมื่อระดับน้ำในแหล่งน้ำลดลงฮิปโปโปเตมัสจะมีลักษณะเช่นไร
ระหว่างข้อ 1 เครียด
หรือข้อ 2 สบายใจ
โทรมาได้เลยนะครับ หลังจบรายการที่เบอร์ 085 322 3795 ครับ ผู้ตอบถูกท่านแรกจะได้รับชุดพรีเมียม gift set สารคดีระดับโลก 1 ชุดครับ
ผู้ที่ตอบถูกเป็นสายที่ 2 จะได้รับบัตร MK VIP Card พร้อมบัตรรับประทานอาหารจาก MK มูลค่า 200 บาทค่ะ
และผู้ที่ตอบถูกเป็นสายที่ 3 นั้นจะได้รับชุด gift set จากผลิตภัณฑ์ซิสเทมมา
ช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาพบกับฮิปโปโปเตมัสค่ะ
ฮิปโปย้ายไปในน้ำลึกขึ้น เพื่อหนีจากเหล่าผู้ล่าซากสัตว์ที่เริ่มมากขึ้น ฮิปโปจะเปลี่ยนเป็นอารมณ์ก้าวร้าวได้รวดเร็ว ตัวผู้จะปกป้องดินแดนของมันและตัวเมียกับลูกให้ไกลจากสิ่งที่ผิดแผกหรือสิ่งที่ดูเป็นภัย ลูกฮิปโปจะบอบบางเป็นพิเศษ ตัวเมียจึงต้องปกป้องลูกหลานให้ดีที่สุด แต่ในน้ำนั้นมันอันตรายมากสำหรับลูกฮิปโป การที่ผู้นำล่วงล้ำเข้าไปในเขตแดนเพื่อนบ้านนั้นถือเป็นการบุกรุกขั้นรุนแรง ลูกวัวจำเป็นต้องรีบเผ่นออกมาจากการปะทะกันของตัวผู้ เราเคยคิดว่าฮิปโปเริ่มพัฒนาการมาอยู่ร่วมกันเพื่อปกป้องตัวลูกจากจระเข้ แต่การอยู่ติดกันเกินไปทำให้เกิดความเครียดและไม่เป็นมิตรซึ่งมันส่งผลร้ายกลับไปสู่สมาชิกตัวน้อย เจ้าลูกจอมขี้เล่นจะถูกกันออกมา ให้ไปอยู่ในวงล้อมที่เต็มไปด้วยญาติที่ร่วมกันปกป้อง เมื่อเผชิญหน้ากับตัวผู้แม่กับลูกมักจะสะบัดหางและอุจจาระ นั่นเป็นสัญลักษณ์ของการยอมแพ้ ฮิปโปตัวผู้ปกป้องดินแดนของมันด้วยการแสดงท่าทางการปล่อยกลิ่นและการอ้าปากขู่ ทั้งที่แม่ของมันพยายามปกป้องอย่างที่สุดแล้วแต่พวกลูกๆก็มักจะหลุดเข้าไปในวงการต่อสู้ ลูกฮิปโปเพิ่งจะหนีรอดมาได้จากฮิปโปยักษ์สองตัวที่กำลังปะทะกัน ในฤดูแห้งแล้งเมื่อระดับน้ำลดลงความเครียดก็ปะทุขึ้นและฮิปโปแรกรุ่นจะสามารถทนต่อการต่อสู้อันหนักหน่วงได้ เจ้าตัวนี้ได้รับบาดเจ็บจากการพยายามจะเข้าถึงตัวเมีย ความสงบสุขกลับมาสู่ฝูงแต่เรื่องน่าเศร้ากำลังจะนำไปสู่หายนะ ลูกฮิปโปบาดเจ็บ ส่วนแม่ของมันทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนกันท่าและรอ เมื่อริมฝั่งแม่น้ำเริ่มแห้งผากกลุ่มลิงบาบูนก็เข้ามายึดพื้นที่ ลิงเหล่านี้อาศัยอยู่ในสังคมเปลี่ยนแปลงไวและตัวเมียจะดูแลลูกอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกับฮิปโป ฤดูแห้งแล้งเข้ามาพร้อมกับภาวะขาดแคลนอาหาร ดอกไม้ที่ร่วงถือเป็นแหล่งอาหารที่พอประทังชีวิตได้ ลิงสามารถเก็บเมล็ดพืชและแมลงได้อย่างคล่องแคล่ว เมื่อดินแดนเริ่มแห้งแล้งยิ่งขึ้น นกกระเรียนและละมั่งต่างเข้าใกล้แม่น้ำ ที่นี่ยังเหลือความชื้นพอที่จะมีพืชขึ้นได้บ้าง เมื่ออุณหภูมิร้อนถึงขีดสุดในตอนกลางวันแล้วความมืดก็เข้ามาเยือนลูกฮิปโปที่บาดเจ็บและแม่ของมัน ตัวแม่จะต้องแยกลูกของมันให้อยู่ในน้ำห่างจากพวกนักล่าบนบก แต่ต้องไม่ให้ใกล้ฝูงจนเกินไป แม้แต่ในน้ำตื้นก็ยังเกิดปัญหากับลูกน้อยได้ถ้ามันยืนไม่ถึงมันก็หายใจไม่ได้การที่ระดับน้ำลดลงทำให้ฮิปโปเครียดและฉุนเฉียว ตัวแม่ทำได้แค่ยืนขวางกั้นระหว่างลูกและสมาชิกในกลุ่มที่อาจทำอันตรายแบบไม่ได้ตั้งใจ มันไม่ยอมแพ้ และต้องจำใจขับไล่พวกที่เข้ามาใกล้เกินไป จระเข้ก็เข้ามาใกล้ แต่ยังรักษาระยะห่างอยู่ ตัวลูกยอมแพ้ ในขณะที่ตัวแม่ยืนกันท่า เหล่าจระเข้ก็หลบหน้าไป ในที่สุดฮิปโปหนุ่มก็เดินหน้า เพื่อปล่อยให้เรื่องราวในป่าแอฟริกาดำเนินต่อไปจนจบ ซึ่งล้วนจบแบบเดียวกัน
ว้าว ทอร์นาโดอะ
ทอร์นาโดเป็นสิ่งที่ไม่อาจทำนาย
หนีแล้ว
ผันผวนปรวนแปร
เร็วเข้าเร็ว
ตั้งแต่มันโดนนิวเคลียร์ถล่มยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ มันแย่จริงๆเลย
และอันตรายถึงตาย
ฉันบอกกับตัวเองว่าต้องทำใจให้ได้
ทิ้งไว้แต่ซากเมืองที่พินาศย่อยยับ
ไม่เหลือบ้านเลยสักหลังค่ะหายวับไปหมด
นักวิทยาศาสตร์ได้แต่งุนงง
เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลยครับ
ทอร์นาโดแต่ละลูกมีลักษณะเฉพาะตั้งแต่อันตรายจนถึงอันตรายสุดขีด ตั้งแต่ใหญ่มหึมาจนถึงร้ายกาจสุดน่าสะพรึง และนี่คือการนับถอยหลังสู่อภิมหาทอร์นาโด ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเมืองใหญ่ของอเมริกาจะต้องเผชิญ นักอุตุนิยมวิทยาบิลกาลัส สอนเรื่องการพยากรณ์ทอร์นาโดโดยใช้คอมพิวเตอร์จำลองเสมือนจริง
การจะเกิดทอร์นาโดต้องมีลักษณะสองอย่างประกอบกันนะครับ คือมีลมแรงพัดขึ้น หรือว่ามีลมแรงในแนวขึ้นและลง เพื่อช่วยยึดมวลอากาศในแนวดิ่ง และมันก็ต้องมีการหมุนวนด้วย
ลมเฉือนแนวดิ่งที่มีกำลังแรง ช่วยให้ทอร์นาโดเกิดการหมุนวน ก่อนจะเกิดทอร์นาโดที่จะเร็วเราเชื่อว่าถ้าไม่มีลมเฉือนพัดแรง ทอร์นาโดก็จะไม่รุนแรง แต่สภาพบรรยากาศที่แปลกไปเหนือท้องฟ้าเท็กซัสตอนกลาง บ่งชี้ว่าความเชื่อนั้นผิดพลาดอย่างถนัด ที่นี่ อากาศอุ่นชื้นลอยตัวสูงขึ้นด้วยกำลังแรง เกิดเป็นกระแสอากาศพัดขึ้นขนาดใหญ่ ทำให้เกิดทอร์นาโดที่ทรงพลังและอันตรายอย่างยิ่ง เมื่อฟ้ามืดลง และลมแรงขึ้น ลาดอนน่าปีเตอร์สันและลูกชายวัย8 ขวบออกจากรถบ้านเพื่อไปหลบภายในบ้านคอนกรีตของแม่สามี
ฉันออกมาดูเมฆค่ะเพราะเมฆหนาทึบขึ้นมากทั้งมืดดำหนักอึ้ง แล้วจู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยดังมาไกลๆจากในเมือง
เคนอดัมส์ ไม่ได้ยินเสียงเตือนภัย เพราะเขากำลังหลับอยู่
หมาของผมนั้นมันเห่าปลุกนะครับผมได้ว่ามันกลัวมากๆเลยผมก็เลยรู้ว่ามันต้องมีเรื่องเกิดขึ้นแน่ๆผมไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนแต่ผมรู้สึกได้เหมือนฟ้าผ่าทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ยินแต่คุณก็รู้สึกได้นะครับ
น้องสาวสามีของลาดอนน่าพร้อมลูกสาวก็มาอยู่ด้วยกันในบ้าน รายงานแจ้งว่าทอร์นาโดอยู่ห่างออกไปอีก3 กิโลเมตร
น้องสาวสามีกับฉันไปที่หน้าต่างเราเห็นทอร์นาโดไกลๆแต่มันอยู่นิ่งกับที่แล้วค่ะไม่เลี้ยวไม่เคลื่อนไปไหน
ความจริงแล้วทอร์นาโดไม่อยู่นิ่ง มันเคลื่อนเข้ามาข้างหน้าช้าๆด้วยความเร็ว16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่กระแสลมภายในของมันมีความเร็วมากกว่า 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บัดนี้เพชฌฆาต F5 กำลังมุ่งหน้ามายังบ้านที่พวกสาวๆหลบภัยอยู่
จู่ๆเราก็รู้สึกว่ามีลมปะทะตัวบ้าน เรามองเห็นยางมะตอยบนผิวถนนโดนดึงหลุดออกไปเลยล่ะค่ะ เราได้แต่นั่งนิ่งฉันภาวนาว่าพระเจ้าโปรดคุ้มครองครอบครัวเราด้วยแล้วก็มีลมแรงฟาดเข้ากับตัวบ้านประตูห้องน้ำเหวี่ยงเปิดแล้วเศษโคลนเศษอะไรอะไรก็พุ่งเข้ามาค่ะ
ไม่กี่นาทีต่อมาเมื่อเคนอดัมส์เดินออกมาดูว่าสุนัขของเขาเห่าอะไร เขาก็ได้เผชิญหน้ากับฝันร้ายอย่างจัง
ตรงฐานมันใหญ่มากทีเดียวแล้วครับราวครึ่งไมล์หรือว่าเศษ3/4ไมล์เห็นจะได้ผมมองไม่ออกว่ามันเป็นทอร์นาโดแต่พอนึกออกก็สายเกินกว่าที่จะหนีไปไหนได้เสียแล้วล่ะครับมันไม่ทันจริงๆเลย ผมวิ่งเข้าไปในบ้านเปิดประตูหลังตอนนั้นเองประตูก็ปลิวหลุดมือผมไปหลังคาบ้านอย่างเงี้ยมันปลิวหายไปเลยล่ะ ผมกลัวมากกลัวว่าเดี๋ยวบ้านมันจะพังลงมาทับผมนะครับ
แล้วจู่ๆทอร์นาโดก็จากไป
ทั่วทั้งแถบเหมือนโดนระเบิดนิวเคลียร์อะไรทำนองนั้นนะครับตอนมองเห็นครั้งแรกเนี่ยผมนึกว่าผมตายไปแล้วซะอีกอ่ะนี่ผมพูดเรื่องจริงนะครับเนี่ย
เคนกลับมาสู่โลกของความจริง เมื่อต้องทำใจกับความน่าสยองที่เกิดขึ้นโดยรอบ และดอนน่าและครอบครัวโผล่ออกมาจากเศษซากของตัวบ้านและพบกับความย่อยยับ บ้านแทบทุกหลังในละแวกนั้นหายวับไปหมดแล้ว เพื่อนบ้านหลายคนหายตัวไปที่เหลือก็บาดเจ็บสาหัส
คุณผู้ชมครับ นอกจากสาระความรู้ดีๆในช่วงของรวมพลังรักโลกกับปตทแล้วนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านยังสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมของรายการเราครับเพียงคลิกไปที่ www.facebook.com/greenplanetfamily ครับ
ส่วนช่วงนี้ได้เวลาเฉลยคำถามแล้วค่ะที่สัปดาห์ที่แล้วเราถามคุณผู้ชมไว้ว่าเราไปติดตามฮิปโปโปเตมัสที่อาศัยอยู่ประเทศใด
และคำตอบก็คือแซมเบียครับนี่คือรายชื่อของผู้ที่ตอบถูก3สายแรกยินดีด้วยนะครับ
ก่อนจากกันวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมมาร่วมมือกันกับเราสองคนดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปตท.ขอเชิญผู้ชมรายการร่วมสนุกตอบคำถาม คุณคิดว่าภัยพิบัติใดร้ายแรงที่สุดเพราะเหตุผลใด ผ่านทาง Facebook PTT Global Warming คำตอบที่ทางคณะกรรมการประทับใจมากที่สุดหนึ่งท่าน จะได้รับ iPad 32 GB จำนวน 1 รางวัล ตั้งแต่วันนี้ถึง 27 กันยายน 2556 สนับสนุนโดยกลุ่มปตท
ลิเวเลนและทุกคนเชื่อว่าแทนที่จะพัดบ้านปลิวด้วยพลังลมอย่างทอร์นาโดอื่น ทอร์นาโดที่จาเรลทำลายบ้านเรือนด้วยเศษซากที่ปลิวว่อนด้วยพลังลมมหาศาล ทอร์นาโดที่จาเรลสร้างโศกนาฏกรรมที่สร้างความเจ็บปวดครั้งใหญ่
ความเป็นอยู่ของชาวอินเดียทุกคน พวกเขาต้องใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เพราะมันคือโอกาสในการสร้างความทรงจำบนเส้นทางความเป็นนิรันดร์ บางคนกระทำผ่านการกุศล ส่วนบางคนเลือกที่จะใช้โอกาสนี้ทำให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้น สำหรับบางคน แต่ละวันบ่งบอกชัยชนะเล็กๆ ในดินแดนที่ไม่เป็นมิตร ติดตาม เส้นทางโลก World Best เรื่องราวของชีวิตในดินแดนแห่งเทพเจ้า อาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม เวลา 23:30 น.ทาง Modern Nine TV
ฮิปโปโปเตมัส พี่ใหญ่ขวัญใจเด็กๆ ถึงจะตัวใหญ่ติดอันดับสัตว์ที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก แต่แท้จริงแล้วฮิปโปโปเตมัสกินแต่พืชเป็นอาหาร พวกมันว่ายน้ำและดำน้ำได้เก่ง แม้ว่าสายตาจะไม่ค่อยดีนัก พบกับเรื่องราวอีกมากมายที่คนไม่เคยรู้ของฮิปโป ความลับของฮิปโปโปเตมัส ในรายการมหัศจรรย์สัตว์โลก Green Planet เวลา 17:30 น.ทาง Modern Nine TV